สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องรายการสวรรค์ตอนที่เก้า ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย เมืองหลวงชวนโจว ข้าตื่นเต้นมากๆวันนี้เป็นวันที่ข้าจะออกเดินทางสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ข้าได้ยินมาว่าเซียนมู่เคยฝึกฝนที่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณด้วย ในปัจจุบัน ในโลกนี้ไม่เคยมีใครเทียบเซียนมู่ได้เลย การต่อสู้ของเขากับเผ่าปีศาจได้รับความนิยมมากในหมู่เด็กๆ เด็กๆหลายล้านคนเทิดทูนบูชาเซียนมู่ ในช่วงวัยหนุ่มสาว สาวกสาวกเขาได้เดินทางไปยังเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ การเดินทางไปยังเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ได้กลายเป็นความฝันของเหล่าหนุ่มสาว ทุกคนรีบร้อนและตื่นเต้นที่จะได้ไปยังเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ฮ่าฮ่า เราได้ไปถ้าทุกคนมาครบแล้ว เจ้าจะได้เป็นศิษย์น้องของข้า ยังไม่บรรลุนิติภาวะไม่สามารถรอได้ พวกเจ้าเตรียมตัวพร้อมที่จะออกเดินทางหรือยัง อาจารย์เจ้าพวกเราทุกคนพร้อมแล้ว งั้นก็เตรียมตัวออกเดินทาง อาจารย์เจ้า พวกเราคงไม่ได้เดินไปใช่ไหม พวกเราขี่ฟีนิกซ์ของท่านพ่อข้าไปก็ได้นะ ฟีนิกซ์เหรอ ครอบครัวของเขาต้องรวยมากแน่ๆ เจ้าไขมัน ตัวน้อยนา ตัวน้อยน่าขยะแขยงแสดงความร่ำรวยอย่างต่อเนื่องเลยนะ ไม่เป็นไร วังสวรรค์ของเรามีสมบัติมากมายที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ พวกเจ้าทุกคนสามารถมากับข้าได้ โอ้ เอ๋มีนกโผล่มานะครับ ว้าว มันตัวโตมาก นี่นี่คือ สปิริตนกกระเรียนลม นี่คือสปิริตสัตว์อสูรระดับสูง ความแข็งแกร่งของมันเปรียบได้กับของผู้ฝึกวิญญาณระดับพระเจ้าเลยนะ น่าอัศจรรย์มาก มานั่งกระเรียนไปทางเข้าเส้นทางแห่งจิตวิญญาณกัน เราน่าจะไปถึงในสิบวันหรือไม่หรือก็น้อยกว่านั้น มันเร็วมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นสปิริตสัตว์ระดับสูง เฉินหาวหลาน นี่เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าฟินิกซ์ของตระกูลเจ้าหลายเท่าเลยนะ อืม เอ๊ะ ก้า อาเกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิดอะไรขึ้น มันมองแค่เครื่อง มันมองแค่ครั้งเดียว แล้วมันก็ตกใจ เห็นไปได้ เป็นไปได้ไหมที่มันเห็นกระบอก ก้าวนรกของข้า อาวุธที่อยู่บนหลังของเจ้า ข้าบอกได้เลยว่ามันไม่ธรรมดา และในตอนนี้เจ้าค่อนข้างอ่อนแอดังนั้น เมื่อเจ้าเดินทางไปพร้อมกับมัน จะทำให้ผู้อื่นเกิดความสนใจอย่างมาก สิ่งมีค่าเช่นนี้จะดึงดูดความสนใจจากคนโลภมาก มาหาเจ้า ถ้ามันปกติ ถ้ามันปกปิดไว้ไม่ได้ มันคงยากที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาได้ ไม่ต้องกังวล ข้าได้ปิดบังการมีอยู่ของมันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับอาจารย์เจ้า สิ่งนี้ทำมาจากกระดูกสันหลังของมังกรเก้านรก มังกรเก้านรกเป็นสัตว์ในตำนาน เป็นไปได้ไหมที่มันกำลังข่มกระเรียนอยู่ เอ๊ะ อาวุธของเจ้าน่าสนใจมากเด็กน้อย เจ้ามีสมบัติที่ดีเช่นนี้ เจ้าต้องระวังไว้ด้วยนะ อาจารย์เจ้าท่านกำลังพูดถึงกระบองก้าวนรกของข้างั้นเหรอครับ ข้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย ขอบคุณจริงๆที่อาจารย์เจ้าช่วยเอาไว้ จุดจุดจุด ข้าหวังว่าคงจะปกปิดมันจากเจ้าพวกนี้ด้วย เอาล่ะ ออกเดินทางกันได้ เย้ ตามันเป็นวาวเลยนะครับ ว้าว มันเร็วมาก ว้าวว้าวว้าวพุ่งไปข้างหน้าเลย พวกเจ้าทุกคนจับมันให้แน่นล่ะ ระวังอย่าให้ตกลงไปล่ะ นอกเมืองชวนโจว พวกเด็กๆอยู่ที่นั่นแล้ว พวกเจ้าเตรียมตัวซะ ข้าจะจัดการกับเจ้าชิงชิงเอง พวกเจ้าไปจัดการเด็กทุกคนที่อยู่ในรายชื่อซะ อย่าปล่อยให้มีใครรอดแม้แต่คนเดียว ครับหัวหน้า กวนตีนนะครับไอ้อ้วน มันจะเอาดาบพระเอก เฮ้ เจียงยี่หนานให้ข้าดูอาวุธของเจ้าบ้างสิ ไม่อ่ะ ขี้เหนียวอ่ะ แค่ให้ข้าดูนิดหน่อย เองแล้วข้าจะให้เจ้าดูอาวุธของข้าด้วยนะ ไม่ ข้าไม่ต้องการดูอาวุธของเจ้า งั้นเจ้าบอกมาสิว่า เจ้าอยากเห็นอะไรบ้าง พวกเจ้านี่ช่างเสียงดังกันจริงๆ ถ้าจับไว้ไม่แน่น จากระดับความสูงนี้ ถ้าตกลงไปมันจะไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ ครับอาจารย์เจ้า อืม มีข่าวมาว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ถูกซุ่มโจมตีระหว่างทางไปเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ เมื่อไม่นานมานี้ เรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ข้าหวังว่าครั้งนี้พวกเราจะเดินทางโดยไม่เกิดปัญหานะ เฮ้ ตุ่ม โดนโจมตีแล้วนะครับ ระวัง พวกเราถูกซุ่มโจมตี กาก กากปุ่ม ก็จบตอนที่ เก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ